สำหรับญาติที่เปิดเข้ามาดูวิดีโอท้าทายยี่สิบสามนี่เป็นวิดีโอแรกนะครับเป็น ขอบอกให้เข้าใจว่าเป็นวิดีโอต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ญาติทำการบ้าน ไปเข้าถึงกลุ่มพลังและคุณค่าไปสู่ทีมที่จะยกระดับสิ่งดีๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วผมจะเข้าประเด็นเลยแล้ววิดีโอนี้เนี่ยออกตัวว่าเป็นวิดีโอที่อาจจะงงที่สุด แต่เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับ มันเป็นวิดีโอจากข้อย่อย ข้อที่เก้า ในวิดีโอ ที่แล้วนะครับ ในบทที่สิบแหละนะครับ เราเป็นยกที่เจ็ดนะครับเป็นท้าทายหมายเลขยี่สิบสาม อัดในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับญาติที่รักทุกท่านครับ จุดแรกนะครับนึกภาพที่ตัวท่านเนี่ย ตัดใจ เลิกเชื่อไม่ยอมแล้วมาฝึกการเป็นนายตนเองเป็นผู้ชนะชนะใจตนเองอะ แล้วมาเข้าจุด เป็นตัวเลือกเดียว ที่ชัดเจนทันทีที่เราจะลุยให้ถึงวันนี้แหละ เราจะมาฝึก จนร้องเพลงให้เพราะอ่ะ วันนี้แหละเราจะมาฝึกจนมีสติลมหายใจวันนี้แหละเราจะ อ่านหนังสือให้เข้าใจบทนี้เลยวันนี้เราเราจะสะสางงานนี้ให้เสร็จนะครับอ่ะนึกภาพคนที่ตัดใจเลิกเชื่อไม่ยอมเชื่อตนเองนะครับไม่เชื่อตัวดามที่มันขี้เกียจอีกแล้วนะครับฝึกเป็นนายชนะใจตนเองพาตนเองมาเข้าจุดที่เป็นตัวเลือกเดียวที่มันชัดเจนที่เราทำมาแล้วเนี่ย อ๋อ ภาพอย่างนั้นมันจะเป็นยังไงต่อไปครับ ภาพที่สองครับ ภาพที่ คนคนคนหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ไปพัฒนาเจตนา พร้อมการแสดงออกที่ดีของตนเองเนี่ยอย่างต่อเนื่องความตั้งใจฉันจะตั้งใจทำให้หมู่บ้านของฉันสะอาดก็ไปเก็บขยะจริงๆไปดูจริงๆนะครับ ตั้งใจทำความสะอาดหมู่บ้านของตัวเองจริงๆนะครับทำอย่างต่อเนื่องนะครับรักหมู่บ้านตนเองจริงมันจะเกิดอะไรขึ้นพร้อมกับจัดให้ดีได้ง่ายมีการเสริมแรงสร้างบรรยากาศที่ดีในการร่วมด้วยช่วยกันทำความสะอาดบ้านแต่ไม่ใช่ความสะอาดบ้านไงนึกถึงครับผู้ใหญ่บ้านนายกรัฐมนตรีซึ่ง รักชาติบ้านเมืองจริงอยากเห็นชาติบ้านเมืองเจริญจริงๆพร้อมกับแสดงออกอย่างต่อเนื่องพร้อมกับเปิดโอกาส ให้คนที่เก่งดีใจบุญที่รักอยากช่วยชาติบ้านเมืองดีๆเนี่ยมาทำเป็นทีมงาน มาสร้างผังการพัฒนาชาติบ้านเมือง ทำงานอย่างไรเป็นทีมงานอย่างไรในการพัฒนาชาติบ้านเมืองในการทำให้ชาติบ้านเมืองดีขึ้นนะครับในการที่จะมีทีมพิเศษมีผังพิเศษในการยกระดับชาติบ้านเมืองให้เจริญในทุกๆด้านจริงๆนะครับเจตนาและการแสดงออกที่ชัดเจนต่อไปภาพที่สามครับ ภาพที่ ตัวท่านเองหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยฉลาดที่จะทำอะไรก็แล้วก็แล้วแต่พูดง่ายๆว่าหยุดก่อนดูก่อน เพื่อที่จะเลือกให้ดีก่อนที่จะทำต่อไป ต่อไปภาพที่สี่ครับ ตัวผมเองแล้วกันนะครับที่เจียมตัวนะครับ ยอมแล้วนะครับทำวิดีโอมาเยอะแล้วนะครับทำวิดีโอตั้งแต่ท้าทายสิบเจ็ดจนถึงท้าทายยี่สิบห้าแล้วนะครับแล้วเจียมตัว ไปเพิ่มพูนพลังดีให้เกิดขึ้นจากแก่นจากภายในเลยนะครับ แล้วก็เริ่มทำให้ดีขึ้นจากใกล้นะครับอย่างผมอัดวิดีโอเสร็จเนี่ยผมก็จะทยอย ลงไปนะครับใน YouTube แล้วเริ่ม ตัดแต่งต้นไม้ภายในบ้านนะครับทำบ้านให้สะอาดนะครับให้ญาติที่อยู่รอบข้างเนี่ยไม่ไม่มองแบบทำไมบ้านรกจังเลยอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะมองหน้าผมแบบแปลกๆแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่ได้อยากปล่อยให้บ้านรกหรอกแต่ผมก็กำลังจะดูนะครับฝึก นิสัยสมาชิกในบ้านนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเมื่อฝึกไปถึงระยะหนึ่งแล้วเนี่ยผมก็ทำมาแหละอีกส่วนหนึ่งก็คือมาตั้งใจ มอบ การลองการทำการบ้านดีๆเนี่ยในวิดีโอหมายเลขสิบเจ็ดถึงหมายเลขยี่สิบห้า ให้ญาติฟังนี่แหละนะครับจากนั้นครับการที่เราครับ ไปใส่ใจ ไม่ยอมอ่ะจากทั้งหมดที่ลองมานะ รู้ว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่แตกหักที่ต้องเอาให้ได้ จุดนี้แหละที่จะพัฒนาเป็นจุดแข็งจุดขายของตัวเราเองของทีมงานของบริษัท ของประเทศไทยของเราอ่าเรามีจุดแข็งจุดขายที่ชัดเจน เป็นยังไงครับต่อไปครับ สำหรับตัวผมเองที่จะทำคืออะไรก็คือกลไกนะครับ ถามว่าดามจะทำอะไรมันเหมือนกับเจ้าสัวเนี่ยเขาทำระบบกลไกมาเป็นอย่างดีดูดเงินเข้าเป็นมหาศาล เอ้ยแล้วทำไมเราจะสร้างกลไกที่มาดูดคุณค่ามาเข้าบ้านเข้ากลุ่มเข้าชุมชนเข้าพวกพ้องของเราไม่ได้ โชคลาภวาสนาบุญปัญญาบารมีนะครับ ภูมิปัญญาที่ดีเราดึงดึงดูดเข้ามาได้ไหมคนที่ดีคนที่น่ารักสิ่งมีชีวิตที่ดี พลังชีวิตที่ดีเราดึงดูดเข้ามาในกลไกของเราได้ไหมนะครับ งงดามพูดอะไรอ่ะอ๋อพี่ๆน้องครับ ลองไปสร้างภาพที่คมชัด โดยดูความเป็นจริง นึกถึงการที่เราได้ไปสัมผัสจริงๆ การที่เรา ไปผ่านมานานจริงๆจนมันเข้าข้อมันใช่จริงๆอ่ะ มันคือภาพที่ชัดเจน และสภาพชีวิตจริงๆของท่าน ซึ่ง เรายอมรับในสภาพอย่างนั้นซึ่งมันจะก็จะไปตอบโจทย์ ในข้อที่เก้า ก็คือการฟูมฟัก เพื่อติดเครื่องสภาพที่ใช่และดีขาขึ้นได้จริง ของท่านเองและหมู่คณะ มันอาจจะงงนิดนึงเนาะแต่ให้อภัยผม นะครับเพราะว่า ถ้าลอง ก็จะรู้ว่าเฮ้ยดามมันหวังดีกับเราจริงๆนะแต่ถ้าไม่ลองก็บอกว่าอะไรอ่ะมันบ้าลองคืออะไรครับ ฟังซ้ำ จดบางอย่างออกมาขยายความเอาเองไปลองจนเกิดความรู้สึกจนสัมผัสจนเกิดผล จนเกิดการต่อยอดและยกระดับพัฒนา ในแบบของท่านเอง ไม่รู้ว่าจะงงหรือเปล่าเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับ เลือกเองครับจะดูต่อจะบอกต่อหรืออะไรยังไงก็แต่ขอบคุณจริงนะครับสวัสดีครับ